สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Epson L สามหกศูนย์ นะครับผมตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกแจ้งมาก็คืออาการปริ้นขาวนะครับปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับผมการที่เรามันปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับผมเกิดขึ้นได้นะครับผมก็คือการสั่งล้างหัวพิมพ์หลายๆครั้งติดต่อกันนะครับผมโดยที่ไม่พักทำให้ตัวฟิวส์มันขาดได้หรือฟิวส์มันช็อตได้นะครับสองนะครับคือการถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับผมแล้วใส่กลับเข้าไปนะครับทำให้มันช็อตนะครับฟิวส์มันขาดทำให้ปริ้นกระดาษเปล่าออกมานะครับผม ตัวนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเขาแจ้งมาแล้วนะครับผมก็คือปริ้นออกมาเนี่ยมันเป็นกระดาษเปล่าๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับผม เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวจะสั่ง test ปริ้นออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับปริ้นออกมาเนี่ยนะครับผมหมึกมันไม่ออกนะครับมันเป็นกระดาษเปล่าๆเลยนะครับถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นที่ฟิวส์หรืออ่าเป็นที่หัวพิมพ์มันช็อตหรือเป็นที่ฟิวส์ที่บอร์ดมันช็อตเพราะว่าหรือเป็นที่หัวมันตันนะครับผมตรงนี้เรายังไม่รู้นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยวิธีเช็คง่ายๆนะครับผมให้เราถอดสแกนเนอร์ออกก่อนนะครับฝาสแกนเนอร์เขาไม่มีมานะครับฝาปิดนะให้เราถอดสแกนเนอร์ก็คือถอดน็อตด้านบนนี้ออกก่อนนะครับผมปิดเครื่องทุกครั้งนะครับผม ปิดเครื่องแล้วก็ถอดปลั๊กออกทุกครั้งนะครับผมอย่าเสียบปลั๊กคาไว้นะเวลาเราจะถอดสายแพรอุปกรณ์นะครับผม นี่นะครับ จากนั้นเราก็ยกสแกนเนอร์นะครับผมถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับมันจะมีน็อตอยู่ด้านข้างถอดฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะครับผม จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นวิธีเช็คก่อนนะครับว่ามันหัวพิมพ์มันตันไหมหรือว่าอ่ามันเป็นที่ อ่าตัว บอร์ดหรือว่าเป็นตัวหัวพิมพ์นะแล้วก็ถอด ฝาครอบออกนะครับผม จากนั้นก็ยกสแกนเนอร์ขึ้นได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ถอดสายแพรออกนะครับผม สายแพรตรงนี้นะครับถอดออกตรงๆนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะ ทำการนะครับเอา สายหมึกทิ้งออกมานะครับผมผมจะงัดนะครับหาไขควงนะครับงัด งัดตรงนี้ให้ข้ามตรงนี้ออกมานะครับ งัดข้ามมานะอ่าหักนะครับข้ามแบบนี้ออกมาเฉยๆนะครับผมจากนั้นเราจะเห็นสายหมึกนะครับสายหมึกทิ้งเรามองลงไปตรงๆตรงนี้นะครับเราจะเห็นสายน้ำหมึกนะครับคือสายหมึกทิ้งอ่ะพูดง่ายๆนะครับผม ผมก็จะเอาสายหมึกทิ้งขึ้นมานะครับผม หาครีมคีบขึ้นมานะครับ คีบขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับมันจะมีสายหมึกทิ้งแบบนี้เห็นไหมครับผมจากนั้นผมก็จะต่อ หาสายยางนะครับสายท่อเล็กๆก็ได้นะครับที่สามารถเสียบเข้าไปในรูตรงนี้ได้นะครับ ต่อเข้าไปในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็เอา มาใส่ข้างนอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วสั่งล้างหัวพิมพ์ดูนะครับว่าถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์เนี่ย หมึกนะครับผมมันจะทิ้งมาเนี่ยครับมันจะดูดจากตัวปั๊มเนี่ยทิ้งมาตรงข้างหลังหรือเปล่านะครับผม ถ้าตัวน้ำหมึกมันดูดทิ้งมาแสดงว่าหัวไม่ตันนะครับถ้าหัวไม่ตันเวลาปริ้นหัวต้องออกนะครับผม ถ้าเราถอดสแกนเนอร์ออกมานะครับผม เครื่องพวกนี้มันจะปริ้นได้นะครับแต่ไฟมันจะกระพริบโชว์สองดวงนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกระพริบด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสั่งล้างหัวพิมพ์ให้ดูนะครับดูว่าตัวปั๊มเนี่ยมันจะดูดน้ำหมึกจากตัว หัวพิมพ์นะครับไปทิ้งหลังเครื่องหรือเปล่านะครับผม โดยปกติแล้วถึงหัวมันตันยังน้อยๆหัวมันก็ต้องออกสักนิดนึงนะครับผม การทำงานของตัวเครื่องนี่ทำงานปกตินะครับตัวฟิวส์เนี่ยคือ จะเป็นตัวควบคุมการพิมพ์นะครับควบคุมการจ่ายน้ำหมึกนะครับผม นี่รอก่อนนะครับพอไฟมันกระพริบแบบนี้แสดงว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะครับผมเราก็สั่งล้างหัวพิมพ์นะครับผ่านคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งรอบนะครับผม พอเราสั่งล้างหัวพิมพ์เราดูนะครับดูว่าเนี่ยไอตัวปั๊มเนี่ยมันจะดูดน้ำหมึกหรือเปล่าเวลาเห็นไหมครับมันดูดน้ำหมึกมาทิ้ง ดูที่สายนะครับ นี่ฮะเห็นไหม นี่ครับเห็นไหมมันดูดหมึกมาทิ้งหลังเครื่องเห็นไหมครับ นี่แหละคือถ้ามันดูดหมึกมาแบบนี้นะครับปั๊มไม่ได้มีปัญหาหัวพิมพ์มันไม่ได้ตันนะครับเพราะเครื่องมันดูดหมึกมาทิ้งหลังเครื่องอยู่แล้วนะครับถ้าเราปริ้นออกมาแล้วมันไม่ออกนะครับ ตัวฟิวส์ที่บอร์ดนะครับมีโอกาสเสียแล้วก็ตัวหัวพิมพ์มีโอกาสเสียนะครับมีแค่สองอย่างนี้แต่เราก็ต้องดูสาเหตุว่าสองอย่างนี้ที่เสียเนี่ย เราได้ทำอะไรไหมถ้าเราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้หัวพิมพ์มันช็อตด้วยนะครับฟิวส์ขาดด้วยแต่ถ้าเราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมแบบสมมติว่าเราสั่งล้างหนึ่งครั้งแล้วหัวมันยังไม่ออกเราก็สั่งล้างอีกมันจะไม่ออกเราสั่งล้างอีกคือสั่งติดต่อกันหลายๆครั้งมันทำมีโอกาสทำให้ตัวฟิวส์ที่ตัวบอร์ดนะครับช็อตได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องมันล้างเสร็จเดี๋ยวเรา test ออกมาดูอีกรอบนึงนะครับถ้ามันยังไม่ออก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวฟิวส์ที่บอร์ดนะครับผม ฟิวส์ที่บอร์ด L Series นะครับผมทุกตัวเนาะที่มันเป็น L Series นะครับผม มันก็จะอยู่ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ตำแหน่งให้ดู ก็เดี๋ยวหลังจากเครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมเรารู้แล้วว่าหัวพิมพ์ไม่ได้ตันนะครับผมเราก็จะลองปริ้นดูนะครับ test print ออกมาดูว่าหัวพิมพ์นะครับ มันจะออกมาไหมนะครับถ้ามันออกก็แสดงว่าหัวใช้ได้ถ้ามันไม่ออกก็ หนึ่งไม่หัวพิมพ์ช็อตก็บอร์ดช็อตนะครับผมมีอยู่สองอย่างนะครับผม ไหมครับขาวเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ต่อให้หัวมันตันอ่ะมันก็ต้องมีสีออกมาสักนิดนึงสักนิดนึงก็ยังดีครับมันจะไม่ขาวออกมาเลยนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับ มันโล่งเลยนะครับผมมันขาวออกมาเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องนะครับผม หลังจากเราปิดเครื่องแล้วเราก็จะถอดตัวบอร์ดออกมานะครับผม ตัวเมนบอร์ดอยู่ฝั่งนี้นะครับมันจะมีน็อตใต้รูนี้หนึ่งตัวนะเดี๋ยวถอดออกมามันถอดไม่ได้นะครับผมเนี่ยน็อตอยู่ในรูนี้นะครับ รูนี้นะฮะ จากนั้นก็ ยกเครื่องขึ้นมามันจะมีล็อกนะครับล็อกใต้นะครับสองฝั่งนะฮะสองฝั่งจะเป็นล็อกนะครับเราหาไขควงปากแบนนะครับทิ่ม ไขควงทิ่มนะครับทิ่มล็อกมันนะครับ หลังจากที่ทิ่มล็อกแล้วมันก็จะขยับออกมาได้นะครับผม ครับ นี่ครับล็อกตรงนี้นะครับที่เราทิ่มเมื่อกี้นะฮะล็อกตรงนี้เห็นปะหนึ่งล็อกนะครับสองล็อกนะครับพอเราดันอย่างนี้นะฮะดันแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับผม อย่าลืม นะครับผมตัวบอร์ดนะครับจะอยู่ด้าน ตรงนี้นะครับตรงฟิวส์นะเดี๋ยวจะให้ดูฟิวส์ที่บอร์ดมันนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอดฝาหลังออกก่อนนะครับ อันนี้คือฟิวส์นะครับถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับผม ฟิวส์ เอฟ หนึ่ง คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่นะครับ เขียนไว้ เอฟ หนึ่ง นะครับผม เนี่ยเราจะบัดกรีตรงนี้ออกเลยนะครับผม ผมจะบัดกรีตรงนี้ออกแล้วก็ผมจะไล่ตะกั่วทับไปเลยนะ นี่นะครับผม นี่นี่คือตัวฟิวส์ เอฟ หนึ่ง นะเนี่ยตรงปลายนิ้วนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราไล่ตะกั่วทับไปแล้วนะครับผมเราฟิวออกแล้วนะครับแล้วเราไล่ตะกั่วทับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับผมเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ test ดูนะครับว่า ตัว เครื่องนะครับจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมจะปริ้นออกหรือเปล่านะครับผม ส่วนมากอาการพวกนี้ก็จะเกิดจากที่เราบางทีสั่งล้างหัวพิมพ์ติดต่อกันหลายๆครั้งโดยไม่พักมันนะครับทำให้หัวมันร้อนแล้วฟิวส์มันขาดนะครับสองก็คือเกิดจากการที่เราถอดหัวพิมพ์ออกมาล้างนะครับแล้วมันทำให้หัวพิมพ์มันช็อตนะครับผม ดูจากตัวเครื่องนะครับเครื่องก็วิ่งปกติแล้วนะครับผม คราวนี้เราก็ดูนะครับว่ามันจะปริ้นออกหรือเปล่านะครับหลังจากที่เรา นะครับซ่อมตัวฟิวส์ เอฟ หนึ่ง ไปแล้วนะครับผม อาการพวกนี้หลายๆคนที่เจอปัญหานะครับสำหรับใครที่แบบล้างหัวพิมพ์บ่อยๆนะครับทั้งที่หัวมันไม่ตันแต่หมึกไม่ออกนะครับผม จากนี้เราก็รอก่อนนะครับรอให้ไฟแดงมันกระพริบก่อนนะครับเพราะตอนนี้เราไม่ได้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปนะ นี่นะครับเราไม่ได้ใส่สแกนเนอร์เข้าไปก็รอให้เครื่องมัน reboot ให้เสร็จนะครับไฟแดงมันจะกระพริบหาสแกนเนอร์สองดวงนี้แล้วตรงนี้จะกระพริบด้วยนะครับไฟ power นะฮะ จากนั้นเราค่อยมา print test ดูนะครับ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับมาดูกันนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยว่า มันจะปริ้นออกหรือเปล่านะครับผมมันจะใช้ได้ไหมนะครับผม อันนี้ผมสั่งปริ้นเลยนะครับผม เห็นไหมครับ จากเมื่อกี้ที่ไม่ออก เราปริ้นไม่ออกออกเป็นกระดาษเปล่าๆ เมื่อกี้ผมใช้การ บัดกรีตะกั่วออกบัดกรีฟิวออกนะครับแล้วผมก็ไล่ตะกั่วทับไปเลยนะครับผมคือพูดง่ายๆคือต่อตรงไปเลยนะครับผม ต้องระวังด้วยนะครับตอนไล่ตะกั่วเนาะอย่าให้มันไปโดนลายวงจรอื่นนะครับเดี๋ยวบอร์ดจะช็อตนะครับผมเดี๋ยวบอร์ดจะ error นะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้จากอาการปริ้นขาวนะครับปริ้นไม่ออกอะไรเลยนะครับปริ้นเป็นกระดาษเปล่าๆนะฮะคราวนี้ก็ปริ้นออกมาใช้ได้ปกตินะครับผม นี่ครับ หัวพิมพ์นะครับออกปกตินะครับผม อาการพวกนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ย ก็คือบางทีเราเราจะซ่อมเครื่องพวกนี้ครับถ้าเราแกะเครื่องออกมาแล้วมันมีปัญหาเนี่ยเราต้องไล่อาการนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับมันติดขัดตรงไหนหรือมันมีปัญหาตรงไหนนะครับไม่งั้นเราจะหาอาการไม่เจอนะครับผมถอดอะไรทุกครั้งถอดอุปกรณ์ทุกครั้งเราเราก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับผม เพื่อป้องกันการช็อตหรือการ ทำให้เครื่องมันมีปัญหานะครับผมส่วนหัวพิมพ์นะครับผม แต่ขาดนิดนึงนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับเพราะลูกค้าแจ้งมาว่าไม่ได้ใช้งานมาหลายปีนะครับผมไม่ได้ใช้งานมาปีสองปีนะครับผมแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะล้างหัวพิมพ์ให้ลูกค้าเพิ่มนะครับให้มันใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อาการของลูกค้าที่บอกมาก็คือมันปริ้นขาวนะครับผมก็คือเครื่องนี้ก็ปริ้นไป สองหมื่น กว่าแผ่นแล้วอันนี้ก็ปิดงานได้เลยนะครับผม ก็นี่แหละครับใครมีปัญหาก็ลอง ทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับ ผมค่อยๆทำนะครับ ผมแต่ถ้าไม่กล้าก็ยกให้ช่างนะครับ ผมเป็นคนจัดการให้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ